เราทำคลิปมา แล้วก็มีข้อความว่า <laughs> ไอ้ควาย
อ่า
อันนี้มันคือการวิจารณ์หรือเปล่า
อืม
เพราะว่ามันไม่มีการให้เหตุผลควายยังไง
ว่าควายยังไง
แต่ว่าถ้าเขาขยายความเนี่ย มันอาจจะเริ่มเข้าข่ายของการวิจารณ์แล้ว
วิจารณ์
แต่ถ้ามันจะวิจารณ์ได้สมบูรณ์ก็คืออธิบายแนวทางพัฒนาด้วยว่า
อืม
ทำยังไงเราถึงจะไม่ควาย
อืมหรือว่าดีแล้วไหมที่คุณเป็นควายอะไร <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Everything in Art ผมนอตครับ
ผมอาร์ตวรรณฤทธิ์ครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของเราควรวิจารณ์ไหมเราควรแสดงความคิดเห็นไหมเราควรรีวิวไหมกับทุกๆอย่างในชีวิตเราเนาะไม่เว้นแม้แต่เรื่องของศิลปะนะครับการรีวิวการวิจารณ์การแสดงความคิดเห็น3อย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงมันเหมือนจะเหมือนกันนะแต่ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ subset ของกันและกันและเราจะทำยังไงให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่กับการวิจารณ์ที่ถูกต้องเนาะและเราจะ reaction กับการโดนวิจารณ์อย่างไร
เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างยาก
เออนะ
<laughs> สมัยก่อนคำว่ารีวิวมันหมายถึงการทบทวน การสรุป แล้วก็การให้ความคิดเห็น
อืม
อย่างเราเขียนบทความวิชาการเนี่ย มันก็ต้องถูกรีวิวก็คือต้องถูกเอาบทความเราไปตรวจสอบทบทวน
อืม
แต่ทีนี้ในอีกวงการหนึ่งอย่างเช่นเรารีวิวหนังรีวิวสิ่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องอารมณ์ส่วนตัวเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
ในวงการวิชาการการรีวิวอาจจะไม่ควรที่จะใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไป
อืมอืม
ในอีกวงการหนึ่งการรีวิวอาจจะต้องใส่อารมณ์ความคิดเห็นเข้าไปด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น scope มันกว้างขึ้นเรื่อยๆจากสมัยก่อน
เร็วๆนี้ก็เห็นตัวอย่างหนึ่งของการวิจารณ์ที่ไม่ควรเอาอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องผมก็เห็นแบบเฮ้ยมีสาย tech เนี่ยเขาก็แบบว่าเฮ้ยคิด paper ขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ส่งแล้วก็ผ่านแอปพูฟจากของต่างประเทศอะไรเงี้ยว่าถูกต้องอะไรอย่างงี้แต่ว่าคนไทยด้วยกันเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ blah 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 คนเนี้ยก็บอกว่าเฮ้ยนี่คุณทำไม่ถูกต้องนะองค์กรที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาบอกว่าถูกแล้วคุณมีปัญหาอะไรคุณก็ควรจะไปบอกกับเขาสิไม่ใช่มาด่าผมใต้คอมเมนต์แล้วทีนี้ก็กลายเป็นด่ากันไปด่ากันมาเพราะนั้นมันจะเริ่มหลุดจากคำว่าวิจารณ์ไหมหรือว่าหลุดจากคำว่ารีวิวไหมหรือว่าทั้งหมดนั้นมันคือการแสดงความคิดเห็นเนาะ
การวิจารณ์เนี่ยมันวางอยู่บน หลักการเหตุผล แล้วก็การวิเคราะห์
อืม
ส่วนการรีวิวเนี่ยอย่างที่พูดไปมันก็คือมันวางอยู่บนการทบทวนสามารถใส่อารมณ์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนักวิจารณ์ก็รีวิวได้
อืม
ในแง่หนึ่งนักรีวิวก็วิจารณ์ได้ อยู่ที่ว่าเราให้น้ำหนักมันยังไงเงี้ย อันนี้ผมอธิบายในอีก way นึงที่อาจจะเข้าใจง่ายขึ้นก็คือมี objective กับ subjective กลับมาที่คำนี้อีกแล้ว
อืม
objective ก็คือกฎเกณฑ์ ความเป็นเหตุเป็นผล อะไรที่มันวัดผลประเมินผลได้ objective subjective ก็คือความเห็นส่วนตัว อย่างเช่นแจกันอันหนึ่ง ความเป็น objective ของมันก็คือรูปร่างรูปทรง ความเป็นเซรามิกผลิตมาจากไหน ความแข็งมันสีมันเป็นยังไง subjective ก็คือ เรารู้สึกยังไงกับมัน
อืม
มันสวยยังไงในมุมมองของเรา มันมีคุณค่ากับเรายังไง
มันแพงไปไหม
สำหรับผมถ้าอธิบายง่ายๆก็คือวิจารณ์เนี่ย objective จะมากกว่า subjective
อืม
มันมีหลักการมากกว่าอารมณ์ ส่วนรีวิวเนี่ยผมมองว่ามันมีความเป็น subjective มากกว่า objective รีวิวในเฉพาะ วงการทั่วไปนะไม่ใช่วงการวิชาการนะแล้วก็การแสดงความคิดเห็นเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักน้อยที่สุดก็คือมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรรองรับอาจจะไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้
อืม
อย่างเช่นเราทำคลิปมา แล้วก็มีข้อความว่า <laughs> ไอ้ควาย
อ่า
อันนี้มันคือการวิจารณ์หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีการให้เหตุผลควายยังไง
อืม ว่าควายยังไง
แต่ว่าถ้าเขาขยายความเนี่ยมันอาจจะเริ่มเข้าข่ายของการวิจารณ์แล้ว
วิจารณ์
แต่ถ้ามันจะวิจารณ์ได้สมบูรณ์ก็คืออธิบายแนวทางพัฒนาด้วยว่า
อืม
ทำยังไงเราถึงจะไม่ควาย
อืมหรือว่าดีแล้วไหมที่คุณเป็นควายอะไร
สำหรับผมเนี่ยไอแนวทางการพัฒนาเนี่ยมันเป็นส่วนที่ยากที่สุดของการวิจารณ์โดยเฉพาะผมเพราะบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะพัฒนายังไง
อืมคือเรารู้ว่ามันไม่ดีแหละแต่ไม่รู้ว่าที่ดีกว่านี้มันคือยังไง
แต่ไม่รู้ เราจะพัฒนายังไง
อืม
แต่หลังจากอ่านบทความวิชาการไปได้ประมาณนึงเนี่ย เราเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆการวิจารณ์เนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ ข้อควรพัฒนาลงไปก็ได้ถ้าในคำวิจารณ์นั้นเนี่ยมันมีเหตุผลรองรับแล้วก็หนักแน่นในการวิเคราะห์มากพออะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันมีส่วนของการพัฒนาอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับในเรื่องของการวิจารณ์เนี่ยผมขอยกเป็นไอดอล
อืม
ด้านการวิจารณ์ก็คืออาจารย์ประวิตรแต่งอักษรขอยกคำพูดของอาจารย์ประวิตรที่อาจารย์ประวิตรยกคำพูดของอาจารย์กิติศักดิ์สุวรรณโภคินมา
อืม ยกนะยกนะ
อาจารย์ประวิตรเป็นนักวิจารณ์ภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็บทวิจารณ์ของอาจารย์ประวิตรก็ช่วยเปิดมุมมองกับภาพยนตร์เรื่องนั้นๆแล้วก็ขยายไปสู่ขอบเขตเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยหนังเรื่องนึงที่มันมีองค์ประกอบหลายๆส่วนใช่ไหม นักวิจารณ์สามารถที่จะนำเสนอองค์ประกอบเล็กๆเหล่าๆนั้นเนี่ยแล้วมองให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันต่อเนื่องกัน
อืม
ไปสู่ภาพที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบางทีผู้สร้างอาจจะไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่สิ่งที่มันแทรกอยู่ในหนังมันสามารถนำเสนอไปในสู่สิ่งอื่นๆได้อีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
อาจารย์ประวิตรเขาจะถ่ายทอดเรื่องตรงนั้นได้ดีอาจารย์ประวิตรยกคำของอาจารย์กิติศักดิ์มาว่าการวิจารณ์ก็คือการวิเคราะห์อย่างมีศิลปะ
อืม
แล้วการวิเคราะห์มันคืออะไรการวิเคราะห์คือการเอาสิ่งนั้นมาจำแนกแยกย่อยแล้วก็ดูมันแต่ละส่วน
อืม
เราเอาข้อมูลกับการวิเคราะห์มารวมกันปุ๊บมันก็จะเป็นความรู้
อืม
แล้วเมื่อเรามีความรู้แล้วเนี่ยเราก็จะถึงวิจารณ์สิ่งนั้นได้อย่างมีมิติมีน้ำหนัก
อืมไม่ใช่แค่ว่าโอ้ยกล้วยแปะก็เทปลูกกูก็ทำได้อ่าอะไรอย่างงี้
ใช่มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังตรงนั้นใช่เราก็ต้อง
อ่าเขาคิดว่าอะไรทำไมถึงทำอย่างนั้น
เช่นศิลปะที่มันเป็นที่ถกเถียงใช่ไหมเอากล้วยแปะผนังใครๆก็แปะได้
อืม อืม
วันรุ่งขึ้นมีคนเอาไปกินด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ศิลปินก็มาแปะใหม่
อืมใครๆก็แปะได้แต่ทำไมก่อนหน้านี้ประวัติศาสตร์มนุษย์หลายร้อยปีถึงไม่มีใครเคยเอากล้วยมาแปะเป็นงานศิลปะล่ะ
ใช่ ถ้าสมมติเรา
อ่าอะไรอย่างงี้
พูดออกไปว่าอันนี้มันงานศิลปะหรอมันอาจจะเป็นแค่ความคิดเห็น
อืม
แต่ถ้าเราลงลึกกับมันมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่การวิเคราะห์และเราเอาความรู้มา แล้วเราก็อาจจะประเมินมันซึ่งอยู่ในคลิปที่แล้วเรื่องการประเมิน
อืม
แล้วสุดท้ายก็พูดถึงข้อดีข้อเสียเราเห็นข้อดีในงานชิ้นนั้นไหมเห็นข้อเสียในงานชิ้นนั้นไหมแล้วมันมีแนวทางพัฒนายังไงพอรวมกันแล้วมันก็จะเป็นการวิจารณ์ที่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้
อืม
เราอาจจะชอบหรือไม่ชอบมันก็ตามมันก็จะอยู่ในคำวิจารณ์ของเราอาจจะต้องระวังเรื่องการชี้นำด้วยเพราะว่าการชี้นำด้วยอารมณ์มันอาจจะทำให้การวิจารณ์มันถูก
อืม
น้ำหนักของมันลดลง
อืม
สุดท้ายอาจจะกลายเป็นแค่ความคิดเห็นทำให้สารของข้อความเรามันไม่หนักแน่นพออะไรเงี้ย
อืมยิ่งอยู่ในยุคที่ใครๆก็พร้อมจะเชื่อคนที่ดังหรือคนที่น่าเชื่อถือพูดออกไปปุ๊บเชื่อเลยโดยที่คนฟังเขาก็ไม่ได้ ใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์เหมือนกับต้นทางด้วยนะ
เราก็น่าจะได้ยินบ่อยๆว่านักวิจารณ์หรือบทวิจารณ์เนี่ยบางทีมันมักจะสวนทางกับมวลประชาใช่ไหม
อืม
แล้วก็มักจะโดนคำถามใส่บ่อยๆว่า วิจารณ์เก่งทำไมไม่ทำเอง
จำเป็นไหม
มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องทำอะไรเงี้ยผมไม่ตัดผม
อ่าฮะ อืม
ไม่เคยมีครั้งไหนที่มันได้ดังใจ
<laughs>
ผมอาจจะให้ความเห็นกับหัวกระบาลตัวเอง
แต่นั่นก็คือเป็นการแสดงความคิดเห็นนะ
ความคิดเห็นในใจผ่านกระจกอะไรเงี้ยอาจจะมีหลักการรองรับด้วยว่าเราเรียนศิลปะมาใช่ไหม
อ่าฮะ ผมสองข้างมันไม่เท่ากันนะ
แล้วจะให้เราไปตัดผมเองมันก็ทำไม่ได้ไง
อ่าฮะ
ในมุมนึง การวิจารณ์ถ้าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้หรือมีประสบการณ์ทำสิ่งนั้นเนี่ยการวิจารณ์เราก็น่าจะลึกขึ้น
อืม
แต่ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำสิ่งนั้นได้เงี้ยทีนี้เราจะวิจารณ์ยังไงให้มันไม่ดราม่าเพราะว่าเป้าหมายของการวิจารณ์ก็คือการพัฒนาใช่ไหมการที่จะวิจารณ์โดยที่มันไม่ให้ดราม่าเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งก็คือเราต้องมีความจริงใจ
อืม
แล้วก็ซื่อสัตย์กับคำวิจารณ์ของเราแต่ความจริงใจและซื่อสัตย์นั้นเนี่ยมันจะต้องวางอยู่บนความเป็นเหตุเป็นผลด้วยนะ
อืม
และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือความเคารพในผลงานนั้นๆถึงแม้งานชิ้นนั้นมันอาจจะไม่ดีสำหรับเราแหละ
อืม
แต่เรา respect มันเนี่ยเราถึงวิจารณ์มันนี่
อืม
งานศิลปะหรืออะไรก็ตามที่มันจะยืนยงอยู่ได้มันต้องถูกพูดถึง
อืม
ถ้าไม่ถูกพูดถึงแสดงว่าไม่มีใครสนใจมันอีกแล้วอย่างเงี้ยต่อให้มันจะเป็นงานที่ไม่ดีแต่มันถูกพูดถึงเนี่ยแสดงว่าคนยังให้ความสำคัญให้ความสนใจต้องการที่ทำให้มันดีกว่าเดิมอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือความสุภาพก็สำคัญนะ
อืม อืม อืม
การใช้ภาษาที่มันวิชาการอะ อย่างเช่นมี <laughs> ใครมาใส่เราไอ้ควายอย่างเงี้ยเราก็กำแพงก็
อืม
ขึ้นมาแล้ว ผู้ที่รับคำวิจารณ์ก็จริงๆเขามีส่วนที่จะรับหรือไม่รับก็ได้ แต่ว่าคำวิจารณ์มันคือเสียงที่มันสะท้อนจากตัวผลงานนั้นออกมาอย่างเงี้ยครับเราทำงานเราก็ต้องการความคิดเห็นต้องการคำวิจารณ์ต้องการคอมเมนต์กลับมาถูกไหมซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นเชิงบวกเสมอไป
อืม
แต่คำวิจารณ์เชิงลบมันให้อะไรหลายอย่างมากจริงๆนะวงวิชาการอย่างเงี้ย ความคิดเห็นเชิงลบเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าเราพลาดอะไรไปบ้างอย่างทำงานศิลปะเลยอะไรเนี่ย เวลาเริ่มต้น perspective มันจะกว้างมากมุมแหลมอยู่ที่ตัวเรามันก็ป้านออกแต่พอทำงานไปเรื่อยๆเริ่มโฟกัสมากขึ้นมุมแหลมมันเริ่มเล็กลง
อืม อืม
เราเริ่มเห็นข้างๆได้น้อยลงเนี้ยเวลาเราทำงานเราอยู่กับงานชิ้นนั้นใช่ไหมแต่พองานมันถูกปล่อยออกไปแล้วคนอื่นอาจจะเห็นงานชิ้นนั้นในมุมอื่นที่ไม่ใช่จากคนทำงานอะไรเงี้ย
อืม
แต่คนที่อยู่รอบๆตัวเรามันมองงานในหลายๆมุมมันทำให้เราตรวจสอบตัวเองได้มากขึ้น ทำให้การทำงานเราพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในผลงานที่มันถูกปล่อยออกมาเนี่ยมันอาจจะดีในช่วงเวลาหนึ่ง ผ่านไปอีกช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม
อืม
มีอยู่วันหนึ่งผมเปิด Netflix แล้วก็ดู Mortal Kombat
อืม
ผมจำได้ตอนป.1 ผมดู Mortal Kombat แล้วแบบ มันมากเลยเงี้ย
อืม
สู้กันแบบมองไม่ทันเลยมาดูอีกรอบนึงรู้สึกเหมือนหนังคนละเรื่องอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมมันช้าขนาดนี้มันเนี่ยพอเวลาผ่านไปสิ่งที่เคยชอบมันยังเหมือนเดิมแต่ความรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมแต่ไม่ใช่คุณค่ามันลดลงหรือในแง่นึงมันอาจจะลดลงตามวัยวุฒิของเราอะไรเงี้ย
อืม เหมือนตอนเด็กเล่นเกม Play 2โอ้โหบ้าไปแล้วภาพมันสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะพอยุคนี้ Play 5กลับไปดู Play 2ว่าเฮ้ยทำไมตัวมึงเหลี่ยมยังวะเป็น polygon เลยเหลี่ยมๆเออมันก็โหมันสมจริงมากเลยมันของจริงแล้วมั้งเนี่ย
เมื่อก่อนไม่เห็นว่ามันเหลี่ยมขนาดนี้ ยกตัวอย่างการวิจารณ์ที่มันส่งผลกระทบกับเรายกตัวอย่างงานของเดเมียนเฮิร์สแล้วกัน
อืม
มีงานชิ้นหนึ่งที่เป็นแผงยา
อือหือ
เหมือนยกร้านยามาตั้งเป็น installation อย่างเงี้ยคนทั่วไปถ้าไม่รู้สึกอะไรก็แค่แผงยาแล้วก็แบบเราไม่รู้มันคืออะไรแต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราไม่สนใจก็คืองานนั้นมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราใช่ไหม
อืม อืมหรือถ้าเราสนใจแต่เราไม่รู้แล้วเราวิจารณ์มันแล้วเราพูดอะไรออกไป
มันก็คือความคิดเห็น
ความคิดเห็นอ่า
แต่งานชิ้นนั้นมันพูดถึงเรื่อง การแอนตี้พระเจ้าอะไรเงี้ยเราเป็นชาวคริสต์เราก็เริ่มสนใจแล้วว่าทำไมแผงยามันถึงพูดถึงการแอนตี้พระเจ้าได้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าจุดสูงสุดของชาวคริสต์อ่ะมันคือการที่ไปหาพระเจ้าถูกไหม
อืม
แต่เราป่วยอย่างวันนี้ผมป่วย
อืม
ผมไปหาหมอหมอให้ยามา
เราก็ยังไม่ได้ไปหาพระเจ้าสิ
เฮ้ย เราก็ยังไม่ได้ไปหาพระเจ้าสิเรากินยาถ้างั้นหรือว่าเราไม่ได้รักพระเจ้าที่แท้ที่จริงอะไรเงี้ย
อ่า อืม อืมเป็นการก็ตั้งคำถามด้วย
ผ่านแค่แผงยาธรรมดาอะไรเงี้ย
อืมนะ
เราก็เริ่มมามองว่าเอ๊ะในยะนั้นมันมี ข้อดีข้อเสียอะไรไหมข้อดีมันทำให้เราได้ทบทวนความมั่นคงของเรา
อืม
ว่าเราจะโดนกระโถนตีไหม
อืม
แล้วงานชิ้นนั้นมันมีคุณค่ากับเราไหมหรือมันมีคุณค่ากับสังคมไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันสามารถพัฒนาต่อได้ยังไงไองานชิ้นนั้นผมอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องพัฒนาต่อไง
อืม
มันสมบูรณ์ในมุมมองของผมแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมเออแต่น่าอืม
แต่ว่าการที่ พยายามที่จะวิจารณ์งานชิ้นนั้นด้วยมุมมองของตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ผมได้ศึกษา งานชิ้นนั้นมากขึ้นเขาไม่ได้พูดถึงแค่ยาแต่ว่ามันขยายขอบเขตไปในเรื่องอื่นๆมากขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม เนาะพอพี่พูดถึงเรื่องงานconceptual art เงี้ยผมก็ไปนึกถึงงานของคนไทยนะอย่างของคุณเลิกฤทธิ์งานของเขาเนี่ยคือการผัดผัดไทยในแกลเลอรี่เลยคนก็บอกว่าเอ้าอย่างนี้มันจะต่างไงกับข้างบ้านผมที่ขายผัดไทยล่ะ
คนไทยไม่รู้สึกคนไทยเฉยๆไง
อ่า ใช่ต่างชาติว้าวเพราะมันไม่ใช่แค่การผัดผัดไทยแต่ว่ามันคือการเหมือนกับว่าเริ่มต้นเนี่ยเขาไปดูงานในแกลเลอรี่แล้วเขาเห็นพวกถ้วยไหที่บอกว่ามาจาก Southeast Asia มาจากประเทศไทยเขาบอกว่านี่ไม่ใช่ไทยไทยมันไม่ใช่แค่ตัวถ้วยแต่มันคือวิถีชีวิตของอาหารและเอาตัวผลงานนั้นเนี่ยเข้าไปในปากเขาแล้วแบบเอ้ยคนเข้ามาเอ้ยงานคุณอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในท้องคุณไง บางทีแล้วตัวงานศิลปะเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็นนะแต่มันคือประสาทสัมผัสทั้ง5หรือมันคือประวัติศาสตร์ด้วยเนาะว่าไม่ใช่แค่ว่าตรงหน้าสวยไหมแต่ว่าเฮ้ยประวัติศาสตร์ของคนไทยที่ต่างชาติรับรู้เนี่ยมันคืออะไรเราสามารถต่อยอดพัฒนาความรับรู้ของต่างชาติอะไรได้บ้างอะไรแบบเนี้ยเนาะ
การวิจารณ์มันช่วยให้เราได้เห็นวัตถุประสงค์แล้วก็เจตนาของผู้สร้างงานชิ้นนั้นด้วยเงี้ย
อืม
ว่าเจตนาเขาทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรโดยเฉพาะอย่างในวรรณกรรมหรือภาพยนตร์เนี่ยบางทีเจตนามันถูกแฝงอยู่ในเนื้อหา
อืม
ภาพยนตร์ที่ซับซ้อนบางเรื่องมันพูดในสิ่งที่ไม่สามารถพูดออกมาตรงๆได้
อืม
อาจจะสอดแทรกอยู่ในส่วนประกอบต่างๆแต่ดูมันทั้งหมดแล้ววิเคราะห์มันเราจะเห็นความหมายที่แท้จริงเงี้ย
อืม อืม
อันนั้นก็คือเราได้เข้าถึงเจตนาของผู้สร้างอะไรเงี้ยครับ
อืม นะเช่นเขาอาจจะอยากเล่าเรื่องความเหลื่อมล้ำแต่ว่าสอดแทรกมา
ทีนี้การวิจารณ์เนี่ยมันก็มีสิ่งหนึ่งที่ ผู้วิจารณ์มองข้ามไปก็คือไอ้คำวิจารณ์ของเราเนี่ยมันสะท้อนตัวตนของผู้วิจารณ์ด้วย
อืมอืม
ใช่ไหมมันสะท้อนวุฒิภาวะความมีเหตุผลแล้วก็ความรู้ของเรากับสิ่งนั้นด้วยเหมือนกันเงี้ย
อืม
ในการวิจารณ์ที่มันไม่มีเหตุผลรองรับเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยออกไปแค่คำวิจารณ์แต่มันปล่อยตัวของเราออกไปด้วยเพราะงั้นดังนั้นการวิจารณ์มันเลยต้องมีการ ตรวจสอบแล้วก็ทบทวนก่อนที่จะวิจารณ์ออกไปอย่างเงี้ย
อืม อีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าคนวิจารณ์อาจจะมองข้ามนั่นคือเจตนาของผู้สร้างผลงานด้วยนะ ว่าเขาสร้างเพื่ออะไรถ้าอย่างงานของพี่เงี้ยสร้างเพื่อตั้งคำถามไม่ได้สร้างเพื่อกูจะมาขายยาเพราะนั้นเราอาจจะเอาแผงยานี้กับแผงยาข้างนอกมาเทียบกันว่าเป็นสิ่งเดียวกันไม่ได้
การพูดคนละประเด็นก็อาจจะไม่ได้นับว่าเป็นการวิจารณ์ได้
อืม อืมเนาะ
เอาแก่นของหนังเศร้าไปวิจารณ์หนังตลก ก็ไม่ได้
ว่าทำไม ไม่มี CG เลยอ่ะ
หรือ วิจารณ์ในสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกันวิจารณ์ตัวผู้กำกับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวหนังอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อืม
ก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าการวิจารณ์ที่สมบูรณ์อะไรเงี้ย
อืมอาจจะเป็นการวิจารณ์แต่เป็นภาคสังคมไม่ใช่ตัวผลงานเช่นแบบว่าสมมติ ตัวผู้กำกับเนี่ยมีคดีว่าแบบเฮ้ยตบตีเมียสมมติตบตีภรรยาถ้าเกิดเราวิจารณ์ในส่วนนั้นเนี่ยก็คือเป็นวิจารณ์ชีวิตเขาแล้วก็ความสมเหตุสมผลที่เขาควรจะมีงานทำในวงการไหมแต่ไม่ใช่การวิจารณ์หนังของเขาว่าหนังไม่ดีเพราะผู้กำกับทำเรื่องไม่ดี
ออกแนวประจาน การวิจารณ์ที่มุ่งโจมตีอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ถูกนับว่าเป็นการวิจารณ์ที่สมบูรณ์
อืม
สมมติเราพูดเรื่องดินสอ EE
อืม
สมมุติทำไมเราพูดไปแล้ว พูดเรื่องการประเมินพูดเรื่องการแปลความหมาย
อืม
แล้วถูกมองว่าเราโจมตีอาจารย์รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเอาจริงผมโดน ในประเด็นนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่อึดอัดแล้วก็เศร้ามากเพราะว่าเราไม่เคยว่าอาจารย์รุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยเราเติบโตมาได้เพราะว่าครูบาอาจารย์ทั้งนั้นแต่ว่าด้วยสายอาชีพของเราที่เราอยู่พันธกิจหนึ่งก็คือเราต้องทำให้มันดีขึ้นจากเดิมครูบาอาจารย์วางฐานมาแล้ว
อืม อืม
เราเอาฐานตรงนั้นไปพัฒนาต่อถ้าสิ่งที่มันพัฒนาต่อมันไม่ work มันก็กลับมาที่เดิมแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราไปว่าเขาว่าหรือเราไปตำหนิเขาอะไรเงี้ยถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่สามารถมาถึงจุดนี้ได้ใช่ไหม
อืม อืมใช่
แต่การบอกว่าเราไปดูหมิ่นเขาเนี่ย ผมว่ามันเป็นอคติแหละเพราะเราไม่เคยพูดอย่างนั้น
อืม อืมไม่ใช่การวิจารณ์แล้วก็มองข้ามเรื่องของเจตนาไปนะ
ก็เลยนำมาสู่คำว่าไอ้ควาย
<laughs> อันนี้คือพี่โดนจริงไหมคำว่าไอ้ควายจริงเหรอ
โดนจริงแต่ว่าไม่ได้ใน
มาจากไหนเนี่ย
YouTube นะในทางอื่นอะไรเงี้ย
อ่าเหรอคือเขาเดินมาบอกพี่เหรอ
บอกต่อๆกันมา
อ่าว่าโอ้เขา
คิดว่าคำว่าควายเนี่ยมันถูกกร่อนมาแล้ว
อ่าที่จริงอาจจะแรงกว่านี้
มันอาจจะแรงกว่านี้แล้วผู้ส่งสารเนี่ย
<laughs> อ่า
ได้ตัดทอนมัน
อ๋ออืมเนาะอย่างของผมก็ลอยตัวเลยเพราะว่าของพี่อยู่ในสายอาชีพครูอะไรเงี้ยสายอาชีพอาจารย์
<laughs> แล้วก็คำวิจารณ์อะไรที่มันไม่นับเป็นคำวิจารณ์ เรื่องนี้อาจจะไม่ ค่อยอยากบอกเพราะเดี๋ยวเราจะอยู่ยาก
อืม
สมมุติน็อตทำงานใช่ไหม
อืม
วาดรูปก็ได้แล้วก็เอามาให้ผู้สอนวิจารณ์มันก็ดูโอเค
อืม <laughs> แบบมัน
<laughs> ซึ่งแบบว่าบางทีเราใช้บ่อย
เออ
ต่อไปใช้ไม่ได้ละ
มันขาดความรู้สึก
มันจะทำให้เราอยู่ยากจริงๆนะเนี่ยหมายถึงผมเนี่ยจะอยู่ยากนักศึกษาทั้งหลาย
<laughs>
<laughs> เรื่องที่ผ่านมาถือว่าผ่านไปแล้ว
อืม
อ่ะนู้นมีงานชิ้นหนึ่งอ่ะช่วยคอมเมนต์หน่อยบางทีหัวเราตื้อไปแล้วเราคอมเมนต์มา30แล้ว
อืม
มันไม่ใช่การคอมเมนต์แล้วแต่เป็นการทบทวนสรุปสิ่งที่อยู่ในงานอ่ะจากการตรงนี้ดูสมส่วน แสงเงาตรงนี้ดูเป็นธรรมชาติแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการบอกว่าพัฒนาตรงไหนได้อีก
อืม
มีข้อดีข้อเสียยังไงเป็นการบอกว่า ในงานชิ้นนั้นมีอะไรบ้างซึ่ง
อืม
ไม่ใช่การวิจารณ์แต่เป็นแค่การรีวิว
บอกเล่าเออรีวิวรีวิวอ่านะแปลว่าอย่างนี้เวลาที่อาจารย์บอกว่า
มันคือการรีวิว
มันยังขาด พลังอันนี้มันคือรีวิวแล้วเพราะว่ามันใช้ความรู้สึกเข้าไปเยอะ
แต่นั้นต้องบอกว่าขาดพลังและทำไงถึงมีพลัง
อืม อ่าถ้าอย่างเงี้ยได้
อันนี้คือการวิจารณ์
อืมเช่นแบบเอ้ยการวางตำแหน่งให้มันดูไม่โคลนเคลนของการจัด compose การใส่เงาที่เข้มขึ้น เพื่อแบบเสริมความ contrast ของภาพแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นอะไรอย่างนั้นนะ
อยู่ยากแหละ ขอให้โชคดีนะเพื่อนๆ แล้วก็ไอหลักการวิจารณ์เนี่ยที่เราพูดไปมันอาจจะมีขอบเขตอยู่แค่ในศิลปกรรมแต่ว่าในสังคมที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยการวิจารณ์มันสามารถพัฒนาสังคมได้ด้วยหลักการเดียวกันเพราะว่าหลักการวิจารณ์มันคือการวิเคราะห์การศึกษาการแจกแจงข้อดีข้อเสียแล้วก็แนวทางพัฒนาใช่ไหมหลักการตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันคือหลักการเดียวกับการที่เราต้องการที่จะพัฒนาสังคมเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
บ้านเก่าผมขุดอุโมงค์ลอดอะ แล้วสุดท้ายเป็นคอขวดที่สี่แยกอะไรเงี้ยเราเป็นผู้เสียภาษีอะ เราไม่ได้มีอำนาจในการใช้เงินแต่การวิจารณ์มันคือการที่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการควบคุมทิศทางของผู้มีอำนาจใช้เงินอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าสิ่งที่เขาทำมันมีข้อดีข้อเสียยังไงแต่ข้อดีข้อเสียที่เราได้วิจารณ์ไปเนี่ยมันวางอยู่บนข้อมูลที่เราศึกษามาอะไรเงี้ยเขาอาจจะศึกษามาเหมือนกันแต่ การวิจารณ์มันคือการมองในหลายๆมุมเราเป็นมุมประชาชนไงก็คือการวิจารณ์เนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนในสิ่งที่มันใหญ่ขึ้นได้อย่างเช่นอ่ะเลือกตั้งมีนโยบายมานู่นนั่นนี่เราไม่รู้ว่าแต่ละนโยบายมันต่างกันยังไง
อืม อืม อืม
การวิจารณ์หรือการเอานโยบายมาวิจารณ์เนี่ยมันช่วยทำให้ผู้คนได้เห็น
อืม
ข้อดีข้อเสียในหลายๆแง่มุมนะครับ
แล้ว
แล้วก็การวิจารณ์เนี่ยบางที เราจะได้ยินคำว่าวิพากษ์วิจารณ์
อืม
วิพากษ์คือการตัดสิน เมื่อไหร่ที่การวิจารณ์มันมีการชี้นำในเชิงตัดสินเนี่ยมันคือวิพากษ์วิจารณ์แหละ
อืม
ซึ่งโดยส่วนใหญ่ในหลายๆ EP ของเราเราก็จะพยายามพูดโดยที่ไม่ชี้นำเนี่ยสังเกตเราให้ข้อมูลเราพูดถึงสิ่งต่างๆแต่เราจะไม่ได้ฟันธงว่าอะไรเป็นอะไรซึ่งบางทีไอการที่มันไม่ได้ชี้นำตรงนี้มันทำให้ผู้คนได้ตีความได้ในหลายๆแง่มุมหลายๆส่วนในแต่ละตอนเนี่ยครับ
อืม นะครับผมคิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมีอะไรที่ต้องไปศึกษาเพิ่มเพราะว่ามันจะแบบอาจจะมีบางเรื่องที่ไม่ได้ครบทุกแง่มุมแต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือเรื่องของการเข้าไปอยู่ใน3หมวดนะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรมีการวิจารณ์มีการรีวิวและมีการแสดงความคิดเห็นนะครับก็ถ้าเกิดใช้อย่างถูกหลักเนี่ยเราจะรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วเราจะสามารถ สนุกกับการดูศิลปะแล้วก็มีเหตุผลและพัฒนาสังคมไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับเนาะถ้าอย่างแบบ เรื่องนโยบายของภาครัฐอะไรแบบนี้ถ้าเกิดเราลงไปศึกษาและวิเคราะห์จริงๆเนี่ยเราก็จะได้วิจารณ์เนาะแต่ถ้าเกิดเราใช้อารมณ์ความรู้สึกว่าฉันชอบคนเนี้ยฉันชอบพรรคเนี้ยโดยที่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าสิ่งที่เขาพูดมามันถูกแค่ไหนแต่ฟังดูก็ดีนะนี้ก็จะกลายเป็นการรีวิวละ แล้วถ้าเกิดแบบด่าเสียเลยชอบอันนี้กูไม่ชอบอันนี้กูเกลียดมึงกู
คือความคิดเห็น
ก็จะกลายเป็นความคิดเห็นนะครับคุณอยากจะเป็นพลเมืองแบบไหนนะฮะก็ลองไปคิดทบทวนดูแล้วกันก่อนที่เราจะเริ่มการวิจารณ์การแสดงความคิดเห็นการรีวิวออกไปในแต่ละอย่างของชีวิตคุณนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งการวิจารณ์รีวิวหรือการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันจะต้องเผยแพร่อย่างมีศิลปะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลและความแยบยลสมมติเราจะให้ความคิดเห็นเชิงลบเราก็ต้องมีความแยบคายในการให้ความคิดเห็นเหมือนกันหรือความเห็นเชิงบวกหรืออะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันมีศิลปะในการนำเสนอของมันอยู่นะครับ
พอสุดท้ายแล้วทุกอย่างคือ everything in art นะครับนี่ <laughs> วันนี้ก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากนะครับก็ยังไงฝากทุกคนไปติดตามช่องทางของพี่อาร์ตด้วยนะครับนั่นก็คือมี Art of Anatomy แล้วก็ Wonderlist Studio นะครับ
ใช่ ทุกวัน
ช่วงนี้สนุกเลยทุกวันเสาร์จะมีกิจกรรมด้วยนะครับ
มีวาดรูปทุกวันเสาร์บ่าย 3ใครสนใจวาดรูปจากโมเดลจริงๆเนี่ยก็มาดูที่สตูดิโอได้
เรียกได้ว่าเขากำลังสร้าง hub ที่เป็นของ Southeast Asia นะต่างชาติเริ่มมาให้ความสนใจตรงนี้แล้วด้วยนะมัน
ใช่ ใช่ คิดว่าปีหน้าจะขยายโดยการเอาศิลปินเชิญศิลปินต่างประเทศมามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ